ทำร้ายผัวน่ะบาปนะไม่จำเนียน เขาเปรียบผัวเสมือนพระ ใครทำร้ายพระตกนรกหมกไหม
ถ้าผัวดีๆธรรมะธรรมโมอย่างท่านขุนของดิฉันน่ะก็พอเปรียบเสมือนพระได้ค่ะแต่ผัวรายอื่น
อืม ปรงซะเถอะไม่จำเนียน ปรงซะ พระท่านว่า กัมมุนาวัตตีโลโกกุกุ พูดถึงเรื่องข้าเรื่องแกง คืนนี้ถ้าจะนอนไม่หลับ เพราะให้ใจคอเศร้าหมองไปด้วยซะแล้ว เห็นจะต้องไปคุยกับพระให้จิตใจสงบระงับ เนี่ยฉันกำลังเรียนวิปัสสนากรรมฐานอยู่นะไม่จำเนียน
ดีค่ะบุญกุศลของท่านขุน จะได้เผื่อแผ่มาถึงดิฉันมั่งท่านขุนอยู่วัดจะกลับกี่ทุ่มกี่ยามหรือจะนอนซะที่วัดเลยก็ได้ อย่ากังวลเรื่องทางบ้านสิคะโธ่ท่านขุนน่ะไปสร้างสมความดีดิฉันก็ควรจะยินดีด้วย ก็ดูแต่พระนางมัตสีกับพระเวสสันดรสิคะ
สาธุ ฉันจะเรียนวิปัสสนากรรมฐานให้สำเร็จก็เพราะมีเมียประเสริฐยังไม่จำเนียนส่งเสริม
เอาเงินติดตัวไปทำบุญด้วยนะคะ นี่ค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
อืมอืม
เอาไปเถอะค่ะเรื่องทำบุญทำทานท่านขุนจะเอาสักเท่าไหร่ก็ได้ไม่พอขอให้บอก
โอ้ขอให้จำเริญจำเริญเถอะไม่จำเนียน
It was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning.
งานขึ้นเนี่ยโอ๊ยซ้อมหัวเลยเนี่ย
ดูให้ชัดนี่อะไร
อะไรก็ช่างมันเถอะนะอย่าไปสนใจมันเลย
ฉันต้องสนใจจำคืนที่คุณโทรศัพท์มาลาตายได้ไหม
เดี๋ยว ผมไม่เคยลาตาย
คุณรู้ตัวว่าจะต้องหายหัวไปเมืองนอก เช้าวันที่สอง คืนวันที่หนึ่งแกล้งทำอุบายโทรศัพท์มาสำออย นี่เราแล้วหลงเชื่อแทบตายแท้จริงก็ ตอแหล คิดแล้วเจ็บใจนะเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจนะพอมาถึงก็พาพ่อไปอาบอบนวด
โอ๊ยเดี๋ยวโอ๊ยเอ้ยโอ๊ย ผมไปส่งท่าน ส่วนตัวผมเองหันหน้าเข้าวัด เดินจงกรม
เดินจงกรมรอบส้วมพระนั่นเหรอ ปืน
คิดเสียให้ดี ลงเสียให้ได้ผู้ชายส่วนใหญ่คือพ่อไก่แจ้พ่อไก่แจ้พ่อไก่แจ้